สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมพระผงหลวงปู่ทวดนะครับ วัดแสงธรรมบุรารามนะครับผมจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นรุ่นเมตตาบารมีนะครับผม ออกแบบและเสกโดยพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับปลุกเสกสองวาระนะครับผม วาระที่หนึ่งนะครับวัดแสงธรรมนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมวาระที่สองนะครับวัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนั่นเองนะครับผมสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีเนื้อผงนะครับกับเนื้อโลหะนะครับแล้วเขาก็ จะมีด้วยกันสามแบบนะครับสำหรับรุ่นเมตตาบารมีนะครับที่จัดสร้างใน พิธีเดียวกันวาระเดียวกันนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นหนึ่งในสามแบบนะครับผมแล้วก็จะเป็นพระผงนะครับนี่นะฮะโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมครึ่งองค์นะครับหน้าตรงนะครับ นี่นะครับเห็นชัดไหมเอ่ย รายละเอียดเนื้อก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับผม อ่าสำหรับองค์นี้ก็จะมีการเอ่อ มันๆหน่อยนะครับผมก็เพราะว่า ได้จับบ่อยนั่นเองนะครับผ่านมือมาเยอะนะครับสำหรับองค์นี้นะฮะ เนื้อหามวลสารก็จะมันๆหน่อยนะครับ เออชัดไหมเอ่ย นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ตัวเหรียญนะหรือว่าตัวองค์พระนะครับก็จะเป็นทรงเสมานะครับ นี่นะครับด้านล่างก็จะมีคำว่าเมตตาบารมีนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะองค์พระก็จะหนานะครับ นี่นะครับขนาดหนานะครับ นี่นะครับโอเคครับเรามาชมดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับสำหรับด้านหลังนะครับผม หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับได้อนุญาตนะครับให้ใช้ยันตึงไตรภพนะครับผม ซึ่งเป็น ยันประจำตัวของพระมหานะครับผมพร้อมลายเซ็นฉายาของท่านนะครับอาติสักโคภิสุนะครับผม นี่นะฮะเห็นไหมครับ โอเคฮะเรามาลงกล้องกันเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นยันประจำตัวของพระมหาสุรศักดิ์นะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นของท่านด้วยนะครับ นี่นะครับอาติสักโขพิสุนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นพศนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าวัดแสงธรรมนะครับ บุรารามนะครับ ตำบลบางปูนะครับ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ ด้านบนก็จะเป็นคำว่าที่ระลึกนะครับ วางศิลาฤกษ์นะครับ สร้างหลวงปู่ทวดมงคล นี่นะครับ มงคลสมุทรนะครับ เห็นไหมครับ นี่ รายละเอียดนะครับ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ หนึ่งในวัตถุมงคลนะครับ ที่พระมหาสุรศักดิ์นะครับ ท่านได้ เอ่อ ออกแบบและปลุกเสกนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ออกวัดแสงบุราราม จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม นี่นะครับผมก็ราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับ สำหรับเนื้อผงนะครับ หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับ อ่า สำหรับเนื้อโลหะนะครับ ก็ราคาเล่นหากันก็ เอ่อ หลักร้อยกลางๆนะครับ ก็แล้วแต่เนื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้แทนวัตถุมงคลของพระมหาสุรศักดิ์ได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีอีกหลายรุ่นนะครับ ผมที่ท่านออกแบบและและจัดสร้างนะครับ ที่ไม่ใช่ออกวัดประดู่นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ ที่ท่าน จัดสร้างและออกแบบนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับผม ส่วนถ้าใคร เอ่อ มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่า ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ส่วนถ้าใครชอบนะครับ ผมก็ ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่นะครับ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ เรามา อ่า ชมกัน ชัดๆอีกสักทีหนึ่งนะครับ ลายเซ็นของท่านนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จำไว้แม่นๆเลยนะฮะ เพราะวัตถุมงคลของท่านนะครับ บางรุ่นก็จะไม่มีรายละเอียดบอกนะครับ ก็จะมีแค่ยันกับ เอ่อ ลายเซ็นของท่านนะครับ นี่นะครับ จำไว้แม่นๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ยันนะครับ ประจำตัวของท่านนั่นเองนะครับ ที่ท่านออกแบบขึ้นมานะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ